ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คน
องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตลงพื้นที่เยี่ยมผู้ป่วยโครงการภูเก็ตแคร์ตำบลเทพกษัตรีเมื่อวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เวลา สิบสี่ นาฬิกา นายไพบูลย์อุปัติสิงห์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต พร้อมด้วย นายศักดิ์ชัย ชาววัย สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต นายสานิต สิริวัฒน์ สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต เจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ตลอดจน แพทย์ พยาบาล จากโรงพยาบาลองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และอาสาสมัครสาธารณสุขตำบลเทพกษัตรี ได้ลงพื้นที่ออกเยี่ยมผู้ป่วยเรื้อรัง และผู้พิการที่บ้าน โครงการภูเก็ตแคร์ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ในเขตตำบลเทพกษัตรี อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านนายกนะครับที่ มีความคิดในเรื่องของโครงการดีๆในเรื่องเช่นลงโครงการภูเก็ตแคร์นะครับในการดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุหรือคนพิการนะครับที่ ถือว่าเป็นปัญหาส่วนหนึ่งของของสังคมหรือของครอบครัวนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการดีๆที่เติมเต็มให้กับ ผู้ป่วยนะครับซึ่ง บางท่านนี่ก็ขาดกำลังใจนะครับจาก ไม่ว่าในเรื่องของบุคคลภายในครอบครัวหรือว่าขาดการเหลียวแลจากบุคคลภายนอกสังคม นะครับ ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนะครับที่ท่านนายก ไพบูลย์อุปติสิงห์ได้มีความคิดได้เริ่มโครงการภูเก็ตแคร์ครั้งนี้นะครับในฐานะพื้นที่นั้นก็รู้สึก ดีใจนะครับแทน ญาติของผู้ป่วยผู้ป่วยเองในพื้นที่นะครับต่างๆนะครับโดยเฉพาะในเขตพื้นที่ตำบล เทพกษัตรีตำบลสาคูนะครับ
การลงพื้นที่ในครั้งนี้ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต ได้มอบชุดของเยี่ยม อาทิ ผ้าอ้อม แป้ง สบู่ ผ้าเช็ดตัว ให้แก่ผู้ป่วยจำนวน เจ็ด ราย ได้แก่ นายยม ตอนศรี อายุ เจ็ดสิบห้า ปี โรคอัมพาต ซีกขวา นายวัย ชูรัก อายุ แปดสิบห้า ปี โรคเกาต์ ข้อติด นางอบเชย นินพงศ์ อายุ แปดสิบสอง ปี โรคชรา นายปาน จันจริยะ อายุ สี่สิบสี่ ปี แขนซีกซ้ายอ่อนแรงนางมวย เชษฐพันธ์ อายุ เจ็ดสิบเก้า ปี ขาอ่อนแรง เดินไม่ได้ นายอนุวัฒน์ เริงจิต อายุ สิบเก้า ปี ป่วยเป็นโรคมะเร็งโพรงจมูก และนายชานรงค์ วงสะอาด อายุ ยี่สิบห้า ปี อุบัติเหตุรถชน สำหรับโครงการภูเก็ตแคร์ เป็นโครงการที่จะตั้งขึ้น โดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ต และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยเรื้อรัง และผู้พิการในจังหวัดภูเก็ต ให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครสาธารณสุขใกล้บ้าน ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการดูแลช่วยเหลือผู้ป่วยเรื้อรัง และผู้พิการในชุมชน ช่วยให้ผู้ป่วยและครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ดี และสามารถดูแลตัวเองได้
ครับวันนี้โครงการภูเก็ตแคร์ของเรานะครับมีโอกาสมาเยี่ยมพี่น้องตำบลเทพกษัตรีนะครับบริเวณบ้านเหลียงผู้จำปาผู้สมภารนะครับเราจะเห็นการร่วมกันทำความดีนะครับที่ลูกดูแลพ่อแม่นะครับลูกสะใภ้ลูกเขยนะครับต่างดูแลคุณพ่อคุณแม่พ่อตาแม่ยายนะครับพ่อแม่ดูแลลูกนะครับเรื่องเหล่านี้นะครับเราดูแลทำความดีซึ่งกันและกันเจนพี่น้องอสมแพทย์พยาบาลขององค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับสจในพื้นที่นะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันกับผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้านนะครับก็ถือว่าเป็นตัวอย่างแกน ในการทำความดีนะครับ
จะคิดถึง และคอยห่วงใย
ซึ่งการเยี่ยมผู้ป่วยโครงการภูเก็ตแคร์เขตพื้นที่ตำบลเทพกษัตรีในครั้งนี้
ในยามที่ชีวิต
เจ้าหน้าที่ได้เห็นถึงการดูแลและการแบ่งปันความรักของคนในครอบครัวของผู้ป่วยที่คอยดูแลเอาใจใส่อย่างใกล้ชิดทำให้ผู้ป่วยมีกำลังใจในการต่อสู้ที่จะทำให้ตนเองมีอาการดีขึ้นและไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคเพื่อสร้างจิตสำนึกให้มีความเอื้ออาทรกับชุมชนและสร้างคุณธรรมให้เกิดขึ้นภายในชุมชน
มาเยี่ยมตามบ้านนะคะ
อ๋อ รู้สึกใกล้ชิดทั่วถึงดีฮะที่ว่าโดยที่น่าภูมิใจสิก็คือ คนพิการทุกบ้านเลยไม่ไม่เคยขาดที่ว่าได้รับความอุปถัมภ์จากท่านนายกมานายกอบจหรือ นายกของเทศบาลนะมาช่วยดูแลมาเสียว่าขาดเหลืออะไรโดยไม่มีการแบบว่าทันทีเลย ไม่ว่าเป็นรถเข็นหรือรถอะไรหรือเตียงอะไรหรือไงดูแลทั่วถึงครับ อย่างนี้ขอชื่นชมขอขอ ก็ดีขอกราบขอบคุณทุกท่านที่ ดีมากเลยครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ทุกครั้งที่ลงพื้นที่นะครับก็อยากจะสอบก็สอบถาม ทางผู้ป่วยเองหรือทางญาติผู้ป่วยว่าอยากจะให้ทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตนะครับซึ่งภายใต้ การนำของท่านนายกไพบูลย์ว่าทางญาติหรือผู้ป่วยต้องการอะไร สำหรับ ผู้ป่วยรายอื่นๆซึ่งมีความจำเป็น นะครับในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆเครื่องไม้เครื่องมือหรือบริการทางด้านการแพทย์นะครับซึ่งขณะนี้นั้นทาง องค์การบริหารส่วนจังหวัดภูเก็ตก็ เปิดบริการโรงพยาบาลของอบจ อยู่นะครับ
ในยามที่ท้อแท้ขอเพียงแค่คนหนึ่ง จะคิดถึง และคอยห่วงใย ในยามที่ชีวิตหม่นหมองร้องไห้ ขอเพียงมีใคร ปลอบใจ สักคน
ในวันที่โลกร้างความหวังให้ว่ามันขาดมันหายใครจะช่วยเติมเพิ่มพลังใจ ให้ฉันได้เริ่มต่อสู้อีกครั้ง บนหนทางไกล
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดรินสู่พื้นดินแห้งผาก
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฝันให้ไฟ
ให้ชีวิต ได้มีแรงใจ ให้ดวงใจลุกโชนความหวัง
กำลังใจ จากใครหนอ ขอเป็นทานให้ฉันได้ไหม
ดังหยาดฝนบนฟากฟ้าไกล ที่หยาดริน สู่พื้นดินแห้งผาก